นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันเสาร์แรม 11 ค่ำเดือน 11 ปีมะเสงวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคล สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าเสียบโชคของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตบตักขอฐานดำโดทอบุตรเท่าและนอนเนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสลาสอโบรสีสอเสือหอหีบรอจุฬาอ่างและหอนคูกเลขมงคลวันนี้เลข7เลข6และเลข2 Mindset วันนี้ <coughs> ปราชญ์กล่าวไว้ว่า ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขาย ไม่มีใคร ตายเพราะความมุ่งมั่น ไม่มีใครได้ชัยชนะโดยไม่ฝ่าฟัน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ